บรรยากาศมัน <AD> คนงหมวกเงาฮานุน,านบางคนกันอันนี้ไปล้างนาล้างตาครับสิหนาทีสิบห้าหนาทีอ่าไปานในบัสหนึ่งหหแลวังรถเด้ออันนี้รถบัสหนึ่บัสสองถนนไปไปเข้าห้องน้ำห้งนอนงไห นี่คือบรรยากาศแต่เนาะทิมแมนเนาะกำลังโค้งหน้าท่านมันพระสกุลเรา กันเข้าห้องน้ำล้างเขาห้องน้ำหลายๆท่านนะเอาสิผ่านนาทีต่อจากนี้ไปเนาะเดี๋ยวทางต่อป่าไม้กะจังหวัดจันทบุรีอีกทัดกินปูดูเดียวเนะาะทำดำเนิาก,การทริปของเขาเนี่ย yeah.

อาจารย์กรบอาจารย์ก็ไพก็มีแต่ขาขาดข้ากมีแต่ขาขามเงากระโโป้เท่าาวแท้เจอเอเนี้ยตอนเนี้ยไปขาแนมเฝ้าขึ้นรถบานนึงขมมอบมวน